คุณหมอคะ ถ้าสมมติว่าแก้มตอบเนี่ย เราจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรได้บ้างคะ
อืมค่ะ อันนี้ก็ในคนที่ผอมมากๆเนาะหรือว่าแบบเออ เวลาเราส่องกระจกอะหน้าเราอะมันควรจะเป็นวงวงรีสวยๆนะคะ ทีนี้บางคนก็แก้มตอบ วิธีแก้เนี่ยก็คือว่าเออเราสามารถใช้ฟิลเลอร์นะ เราจะฉีดฟิลเลอร์เข้าไปนะคะทำให้หน้าเราฟูขึ้นอิ่มขึ้นโดยเป็นธรรมชาติเนาะค่ะ ก็ฟิลเลอร์เนี่ยเขาอะคือสารเติมเต็มนะคะ เวลาเราฉีดเนี่ยเราก็จะฉีดไปที่แก้มทั้งสองข้างค่ะ แล้วฟิลเลอร์เนี่ยจะค่อยๆดูดน้ำเข้าหาตัวนะคะ แล้วก็จะเติมเต็มให้ผิวฟูขึ้นมานะคะ มันก็จะทำให้หน้าเราเนี่ย อิ่มฟูขึ้นมาอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ปลอดภัยมากด้วยล่ะค่ะ ก็ ยังไงก็แนะนำฟิลเลอร์เลยค่ะสำหรับแก้มตอบนะค่ะ ขอให้สวยๆกันค่ะ